อันเพิ่นปลานิลตัวนี้อันนี้แหละครับเอาขี้มันไปหมกแล้วอันเถอะเพิ่นเอาขี้มันตัวนี้เราไปหมกอัน
ปลานิลตำป่น
นี้สิเฮ็ดหยังเนาะครับตัวนี้
ตำป่นค่ะ
อ๋อป่นปลานิลเนาะอัน
ป่นปลานิล
ก็ต้มไปเปื่อยซะกันแม่นบ่ต้มใส่ปลาแดก
แม่นค่ะแม่น
ต้มใส่ปลาแดกก่อนเถอะ
จ้า
อ๋อแล้วเอาอันนี้มา
จ้าแซ่บหลายเลยเอามากินกับเลย
อ๋อนึกว่าเอามาใส่ผสมกัน
บ่จ้าเอามากินครับ
อ๋อเอามาผสมกันอ๋ออันนี้ก็คือว่าเป็น
จ้า
ป่นปลานิลนะครับ
อาหารสูตรแซ่บของอีสานบ้านเฮาเด้อ
พ่ อนเอาขี้มันไปเฮ็ด เพิ่นนี่หยังก็อัน
เฮ็ดมาขี้ปลา
ขี้ปลาเฮ็ดขี้ปลาว่างั้น
แค่มาขี้ปลา
อ๋อก็คือว่าเอาปลานิลตัวนี้นะครับหลังจากที่ป่นนะครับ
จ้า มาขี้ปลา
คั่วเอาขี้มันออกก็แล้วเอามาเฮ็ด
แม่น
เอาเนื้อมาทำตำป่นนะครับก็เป็นเมนูอีสานนะครับ แล้วก็กินกับอันนี้เนาะ
จ้าแซ่บหลาย
อันนี้บักลิ้นฟ้านะครับเด้อลิ้นฟ้าเผาดีๆกินโอ้ยแซ่บขนาดเลย
กินปลาเผา โอ้แซ่บขนาด
เป็นเมนูที่ว่ากินดีขนาดแม่นบ่
จ้า เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ
กินแล้วบ่อ้วนนั่นต่อ
ปลานิลค่ะบ่อ้วนย่อยง่าย
เออย่อยง่าย
อันมาลิ้นฟ้านี่ก็ดีค่ะ
เออเป็นยา
มันเป็นยา มันเป็นสมุนไพร
เออ นี่แหละครับ จะเป็นอาหารอีสาน
ตำป่น
เดี๋ยวจะมาทางนี้ก็ติดตำป่นปลาทูเอ้ยปลานิลเนาะปลานิลครับแกะเอาก้างนะครับ
ตำป่นปลานิล อ้าว อากาศพี่ครัว
มันมีอย่างนั้น
หัวหอมขัวหัวกระเทียมขัว
โอ้เอาไงเอาไปขั่วให้มันหอมก่อนเนาะ
เอาไปคั่วให้มันหอมจ้ะ แล้วก็มาตำ
ขั่วมันหอมก่อนแล้วก็มาตำ
แล้วก็ไปปรุงเอากับใส่กับป่นตำปลานิลที่ป่นไว้นั่น
ความ หอมมันก็จะอยู่น้ำอันที่เขาขั่วแล้วเนาะอันนี้คือว่า
คั่วแล้วจ้ะ
ขั่วต้นหอมนะครับ
เอาใส่ อีหยังนี่
หอมแดง
เออเอาใส่
พริก แดงจินดาหอมกระเทียมหอมขาว
จ้า แม่น
ก็โขลกให้ละเอียดนะครับผม
จ้า
อัน
โขลกให้ละเอียด
เขา
แล้วปรุงรสใส่น้ำปลาร้าต้มนี่จ้ะ
อันนี้เขาตำเอาดีกว่าเขาปั่นแม่นบ่
แม่นค่ะ
คัน
มันได้มันเป็นหยาบๆมูเนี่ย
โอ้คันเขาปั่นมันสิมุนไอ้เงี้ยได้แม่นบ่ โอ
ละเอียดละเอียดแล้วมันก็บ่แซ่บ
้ ก็คือว่าตำดีกว่าเนาะ
เฮาตำนี่มันก็แซ่บแม่น
โอ
มัน
้
สมควรเฮาตำแล้วเฮาก็เพราะว่าเฮาก็บ่ถึงก็ตำละเอียดมาก
เออตำก็
แม่น
เป็นคล้ายๆคือเป็นแจ่วเป็นอะไรไปน้ำเนาะแม่นบ่
จ้า แล้วก็กินจิ้มก็ข้าวเหนียวเด้อ
อันนี้เนื้อปลานิลก็โขลกไว้แล้วบ่ครับ
โขลกแล้วนี่เนื้อปลานิล้โขลกแล้ว
โอ อันนี้คือว่า ผมก็นึกว่ามาโขลกใส่กันโลดต้องโขลกแยกวันเถอะ
เออโขลกแยก
โขลกแยกเพื่อให้มันหอมขึ้นเนาะ
เออมันหลาย เออแม่นเราจะสิตำมันสิไปผสม
เออ
จิ้มข้าวเหนียวบ้านนอกเขานี่แหละค่ะแซ่บ
โอ้ยแซ่บขนาดได้นี่
แซ่บขนาด แล้วบัดนี้ก็ต้มน้ำปลาร้า บ่ต้องว่าเป็นปลาร้าดิบ
โอ้ อันนี้ก็คือว่าใส่ พริกขั่วก้อนหอมแดงนะครับกระเทียม
จ้า แม่น
ตำให้ละเอียดก่อนกับเนื้อปลานะครับผมแล้วก็ผสมกันแล้วก็มาใส่
จ้า จ้า
น้ำปลาร้านะครับ
แม่น ลิ้นฟ้าอย่าลืม
น้ำปลาแดกอันนี้ก็เป็นของกินกับเลยนะครับเด้อของเด็ดเลยเด้ออัน
แม่น จ้า จ้า
ฟ้าเผาไฟเลยพี่น้อง
จ้า น้ำปลาแดกก็ต้มเราก็ได้แคลเซียมเด้จ้า
เออ มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมถ่ายช่วงกลางคืนเนาะ
บ่ได้กินปลาแดกดิบเด้
อ๋อน้ำปลาแดกนี่ก็ต้มซะกันเนาะ
ต้มค่ะต้มมาใส่ ต้มมาทางกลางเลยค่ะมันเป็นตอนปลาน่ะ
ต้มไปน้ำปลาเนี่ยมันเถอะอันนี้คือกระดูกปลานะครับผมที่เขาเอาไปเฮ็ด
แม่น จ้า
ไอ้แจ่วขี้ปลานะครับเดี๋ยวผมพาเป็นของอีกที่แล้วกันนะครับ
โอ้ยกินแล้วแซ่บหลาย แล้วก็บ่ได้ซื้อราคาแพงพร้อมประหยัดดี
อันนี้ก็ตำให้ละเอียดก่อน
โอ้ยยังมีบักเขือมากินกับแห้งแซ่บเพิ่มบักเขืออีก
ก็ง่ายดี
กัดเปาะกัดเปาะ
เดี๋ยวอยู่นี้เอาแต่ละแล้วเราเบิ่งกันนะ โอ้อันนี้คือว่าเฮ็ดแล้วเหรอครับพี่น้องอันนี้ก็
อ๋อนี่เหรอคะ
ตำหลัง
อันปรุงและบ่ปรุงรสและบ่
ตำ แล้วเรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยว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 จังหวะซีมน้ำเคยอันนี้
ตำเรียบร้อยใส่ หอมขั่ว ที่ตำละเอียดแล้วนะครับผสมกันกับน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาแดก
แม่น
น้ำปลาแดกมันเฮาแล้วเนาะก็ต้มให้มันสุกก่อนมันเถอะ
แม่นแม่นต้องเอาไปต้มแม่นจ้า
ก็เป็นป่นแซ่บๆใส่ต้นหอมบัดนี้
ต้มบ่แม่นให้เอาปลาร้าดิบ
มาก็เอาหอมลงไปพี่น้องเอ้ยหม้อบักแง่รสนี่ นี่ล่ะเนื้อปลานิลนะครับผม
เงยหน้า
คนให้เข้ากันโอ้ยเป็นตาแซ่บ
เงยหน้าคือได้เชฟ
ทายไปแล้วทายไปแล้วนะน้ำตาไหลไอ้น้ำลายไหลไปน้ำ <laughs> เอาซีมมันกันนะมันนัวบ่คันบ่นัวก็ยอกผงชูรสลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่อีกเนี่ย
ขาดยังล่ะ ขาดอีหยัง ขาดน้ำปลาบ่
น้ำปลา น้ำปลา
ยอกน้ำปลาลงไปจักหน่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวเหนียวมาให้เนี่ยเอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียว
อัน
อันจะว่า
เพิ่นสิใส่อันน้ำแมงดา
ใส่อยู่บ่
จักแล้วฮะแต่คนบ่มักหรือจังได
บ่ฮู้
ก็แล้วแต่ดอกวะ เอาซีมซื่อๆก็ได้ดอกอันนี้ โอ้เป็นจังไดรสชาติดีบ่ แซ่บอันยังต้องกินกับข้าวเหนียวแม่นบ่อันนี้ต้วยข้าวเหนียวเนาะ
แม่น
ก็สิเข้ากันเนาะ บาดนี้ก็กินกับอันบักกินฟ้านี่บ่
แม่นแซ่บหลาย
โอ้
โอ้ยไงตก
แซ่บหลายจนเข่าเงยเนาะ สดกิโลละเถาะเออโอ้ยนี่ใส่ผัก ใส่ผักลิ้นฟ้าด้วยพี่น้อง เอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยปนป่ามื้อนี้เด้อพี่น้องครับผม
แซ่บ
แซ่บครับแซ่บขนาดนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณหลายๆครับผม
ไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ อาหาร